แม่รับสแกนไหม ไม่มีสแกนอีกแล้วแม่นี่ไม่มีรับสแกนไหม สแกน ไม่มี มีเงินพอไปนะมั้ย เงินมีเท่าไหร่ซื้อหมดอย่างเดียวเลย ลูกมาเดินลูกมาเดินเดินแต่ถือเงินอยู่ในมือถือมา เงินติดกระเป๋ามีไหมโอ้มาเยอะขวัญเอ้ยมีเหรียญบาทอยู่
เหรียญบาทเขา
10 20ก็เดี๋ยวก็แสดงว่าเหรียญ5นั้นผมเอาไปซื้อนั่นแล้ว ผมเจอเหรียญ5เหรียญหนึ่งโอ้ผมไปซื้อไอติมบ้านพ่อแล้ว เหรียญหนาเหรียญหนึ่งไหมโอ้เสียดายเลย
เป็นไร
เหรียญบาทเหรียญ5 บาทมันปีแรกมันจะหนากว่าเหรียญนี้นะไปซื้อไอติมบ้านพ่อหมดแล้วโอ้เสียดายลืมเลย
เอาเหรียญบาทมาก็ได้
ครับ เอาไหมพ่อเอาแม่เอาเหรียญบาทเหรียญบาทมันพอไหมล่ะ
เอาเหรียญบาทพอไหม
ไม่น่าจะพอนะ พอโอ้ยพออยู่พออยู่
บาท อีกบาทหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้พออยู่
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันมันมีแมวตัวหนึ่งมันอยู่หอพักนั่นก็จะซื้อปลาไปให้แมว
ค่ะ
ซะหน่อย สงสารมัน บอกเลขพี่หน่อยว่าสันที่จะ เอานั้นให้หวยว่าสัน โอ้เสียดาย เนี่ย ไข่เป็ดเอา50 บาท ตังค์ไม่พอไม่ได้กินแล้วตังค์ไม่พอ อยากกินอ่ะตังค์ไม่พอไม่ได้กินละ หมดเหรอ มีแต่ตังค์ในมือถือ <laughs> มีแต่ในธนาคารมันไม่ให้สแกนก็ไม่ได้กินละ
บ่มีจ้ะบ่แคส
ไม่มีสแกนไม่ได้กินเลย แม่ไม่ให้สแกนก็ไม่ได้กินแล้ว อยากกินอะไรแม่ไม่ให้สแกนก็ไม่ได้กินแล้ว
ฮะ
อยากจะกินอะไรแม่ไม่ให้สแกนก็ไม่ได้กินแล้ว
เออ
<laughs> เงินติดถุงมีแต่เงิน
หัวรอบเอาติ
ฮะ
หัวนี่เฮ็ดเอาบ่ จ้างก็บ่ไหวเด้เนาะค่ะเนาะ
ทำเองเนี่ยแหละทำให้เขาเขาจ้าง แต่เขาจ้างแต่เขาจ้างถูกอยู่
ฮะ เอาบ่แม่น
จริง
บ่แม่นเป็นพ่อเป็นแม่บ่
ไม่ใช่ฮะ เป็นคนบ้านเดียวกันแฟนเป็นคนบ้านเดียวกันกับเพื่อน
โอ้นึกว่าเป็นพ่อเป็นแม่เอาก็ดีว่าหลอกพ่อนะ
บ้านโพนทองเชียงคม ครับ ค่ะ
ว่าดีว่าพ่อแม่เฮ็ดให้ก็ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ ได้น้อยแม่หมด
แล้วนอนอยู่ที่เลย
ครับก็เช่าบ้านหอพักมีตังค์เช่าอยู่
โอ้
ครับผม ครับ นี่แหละ